เฮือนเราหลังใหญ่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เราแฮงห่วงเฮือนเราได้
มื้อนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศ
ข่อยคันโซ่แห้งแล้วข่อยออกมาอยู่นำข่อยเทื่อละเดือน
ทางบ้านนอกเรามาฝากเนาะ แถวชนบทเนาะ
แล้วมีเหือมีแห้งแล้วช่วงเราเจ็บท้องแล้วมีแห้งเอาไปปัวแล้วมีแห้งแล้วก็เมื่อ
ประเทศสปปลาวนะพี่น้องนะ
คันว่าเราเจ็บเราเป็นเราบ่มีไผเฮ็ดให้เรากินแล้วก็ให้เขาห่อมาให้
หลังจากบ่าววิเองมาเที่ยวประเทศสปปลาวเนาะ ก็
ยังกินนู่น
นี่แหละ ผู้เฒ่าตานายบ้านเราเนาะ
เอาเด้อเอาเด้อ
ประเทศปวก
เบิ่งได้
มี
อืมไปไปออกไปไปออีกอยู่
บ้านหาบ่ม
อืม
ในบอน
ชีวิต
พูดทางเซโน
อยู่เทิงหัวบ้านบุ
ธรรมชาติ ชีวิตบ้านนอกเราเนาะ
ลายกระดก ทางเซโนแล้วกองละแสนแล้วบ่ได้กิน
บ่าววิสิพาย่างชม นี่แหละบ้านบ้านก็เป็นบ้านแบบ คาวเก่าเก่าพี่น้องเอ้ย โอ้มาเบิ่งให้เว้านำแหน่ผู้สาว พุ่นแน่ไปแหละ อื้อ โอ้ยเฮ็ดหยังเนี่ยพุ่นน่ะพุ่น <laughs> เบิ่งมะม่วงพี่น้องดกดกม่วง นี่พี่น้อง ม่วงบ้านเราเนาะบ้านนอกเราเนาะ ม่วงกะล่อนนะลูกงามๆ ดกกะดกพี่น้อง ชีวิตบ้านนอกชนบทพี่น้องเอ้ย ว่าอยากเว้านำผู้สาวส่ำน้อยเพิ่นก็อายพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ไปแหละ เออ ธรรมชาติแถวบ้านนอกเราพี่น้อง บรรยากาศดีดีร่มเย็นดี อันนี้ก็สิเป็นเล้าข้าวเก่าเพิ่นเนาะ พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็บ่ทันได้เอาลงนะ
บ่ได้กินแล้วก็บ้านก็บ่ได้
บ้านก็แบบธรรมชาติเลยพี่น้องเอ้ย
บ้านข่อยน่ะผัวเมียหาเงินมื้อละล้านลูกอะ ได้ละที่นั่นเบิด โอ้ย
อยู่แบบบ้านนอกร่มเย็นดีพี่น้อง ชีวิตธรรมชาติ
เอานะหาเงินซื้อยา
มานี่ผู้สาวส่ำน้อยนำแหน่โอ้ <laughs> โอ
เออเออลูกประวาง
้ไปแล้วพุ่นน่ะ
ลูกประวางแล้วสองเราไปจ่างมาน้องไปจ่างมาแล้ว
<laughs> นี่แหละพี่น้องเอ้ยชีวิตบ้านนอกเรา
มาแต่งหน้าแล้ว
นี่แหละ
อืม
เออเมื่อนั้นนี่พี่จะนอนอยู่เบิ่งจะแต่งหน้าแต่งตาแต่งหน้าเบิ่งจะ
พ่อผู้เฒ่าผู้โอเพิ่นเนาะ นี่
ผู้น้องก็ตกแต่งตก
อืม บรรยากาศดีบ้านนอกเรา
อืม อยู่บ้านนอกบ้านนาแล้วบ้านดงบ้านดอนนี่แหละ
หน้า
ชูก็จะขึ้นจะมาอยู่บ่
เอาเขาก็สิมาหา
มันแม่นเนื้อเมืองเนื้อนา
น่ะ
อยู่ไปพี่เมือง
บ้านบ้านเออ
บ้านไผบ้านมัน
อยู่เมือง
คือเฮานี่อยู่บ่ได้
เออ มันเมื่อยแล้วเขาก็มาหาค้าขายเขาได้เขาก็ได้
อืม
แต่เฮาไปอยู่โนนชำระไปอยู่บ้านโพ
เออ
เออ
ชัยแต่ก็อยู่บ่ได้
แม่เอ้ย
มันบ้านไผบ้าน
เขาจะมาเฮ็ด
บ้าน
มัน
ห่านเฟอให้เจ้านี่มานั่งกินคกมก
ไผบ้านมัน
อืม
แต่ละมื้อน่ะ
เห็นบ่แม่คนน่ะมาแต่เช้าแล้วเมื่อลูก
เออ
โอ้
เฮาน่ะอยู่บ่ได้
โน แม่นอะไร
ให้เฮาสิซื้อเฮาก็บ่เอาดอกแม่เอ้ยดิน
โช สามสิบปีสี่สิบปีก็ยังไม่ได้วิทย์บ้านพ่อบ้านแม่ดะ
แมน
หรือว่า
บ้าน
โอ้ไปอยู่ไสก็คือเก่าแหละเนาะกลับมาบ้านพ่อบ้านแม่คือเก่าแหละ
มีครอบมีครัวมีลูกมีเมียอยู่ใส่กับพ่ออยู่
<laughs> เออ
มีครอบครัวลูกเต้า
บ้านเฮาได้ได้มันก็พออยู่ได้ประสีสิน้องซำใดก็ยังขึ้นฮอดอะ
เห็นบอกข่อยเมื่อหน้า
ไอ้โลกวันท่านแล้วมือ
มันพ่อพอตายปึ๊บคนบ่ได้เมื่อไก่น่าจะมันจะปี
ไปซื้อเพาะซื้อเหลืองทาน
โอ้หมากลำไยดกหลายพี่น้องเอ้ย
ไป
เนี่ย แบบธรรมชาติเลยหมากลำไยเนาะ
บ้านนะ
อืม
ไม่ได้การ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนพี่น้องพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวคอยติดตามกันอีกคลิปหน้าเนาะสำหรับบ่าววิเองก็มีภาพบรรยากาศที่บ้านนอกมาฝาก กับประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยบ้านนอกเฮา บ่มีตึก บ่มีคอนโดสวยหรู มี
ค้าหาขายถ้าเขาเป็นไป
บ้านมีเรือน
ข้าก็บ่เห็นเท่าไหร่
หลังแบบโบราณแบบนี้แหละพี่น้องรถไถนา อย่าลืมติดตามกันอีกเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าววิขอลาไปก่อนสบายดี